เสน่ห์จันทน์ลำต้นเอียงหิวแสงแบบนี้แก้อย่างไร สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ บ้านสวนไม้ประดับครับคุณผู้ชมครับวันนี้จะนำคุณผู้ชมมา ชมวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับลำต้นไม่ตรงของเสน่ห์จันทน์ครับ ครับคุณผู้ชมครับเมื่อเราเลี้ยงเสน่ห์จันทน์นะครับเราก็อยากจะให้ เสน่ห์จันทน์ของเรานั้นมีฟอร์มใบที่สวยงามนอกจากนั้นก็มี ลำต้นที่สวยงามสง่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ สวยงามมากตอนนี้ก็ ออกดอกเยอะเลยนะครับ ทำอย่างไรถึงจะทำให้ลำต้นของเขานั้น ตรงแล้วก็ มี ก้านใบที่ สดใสสวยงามแล้วก็ไม่เอียงแบบนี้นะฮะเราทำอย่างไรครับเดี๋ยววันนี้มี ข้อแนะนำและวิธีเสนอแนะมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ครับคุณผู้ชมครับการเลี้ยงเสน่ห์จันทน์ก็เป็น ความสุขของคนที่ชื่นชอบนะครับเพราะว่าเสน่ห์จันทน์นั้นก็มีหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนอกจากนั้นก็ยัง ให้คุณทางด้านเมตตามหานิยมด้วยนะครับ ครับนอกจากจะ ให้คุณทางเมตตามหานิยมเราก็ต้องการความสวยงามของเขาเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเมื่อเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งนะฮะสังเกตว่าลำต้นของเขานั้นบางต้นอาจจะไม่ตั้งตรงลักษณะแบบนี้นะฮะ จะเอียงเพื่อที่จะไปรับแสงนี่นะครับ ของผมก็มีหลายต้นเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง ต้นเหล่านี้นั้นส่วนมากแล้วผม เลี้ยงไว้ในร่มครับ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็ไม่ยากครับก็คือพาหรือนำเขาออกมาสู่ แสงแดดนั่นเองนะครับให้เขารับแสง ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาง่ายที่สุดเลยอันดับแรกสุดนั่นก็คือ จัดสถานที่ให้เขาครับนี่ครับของผมเนี่ย จัดสถานที่ในที่โล่งเลยนะฮะเนี่ยไม่มีสแลนไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับแต่ตรงนี้จะต้องเป็นที่ที่รับแสงไม่เต็มนะฮะรับแสงรำไรนะครับเพราะว่าข้างๆนี้ก็จะมีต้นโมกนะฮะคอยกันแสงไว้ให้เขาอยู่นะครับแต่ที่แน่ๆแสงตรงนี้ก็จะเพียงพอที่จะให้เขาหาได้สังเคราะห์แสงได้อย่างดีแล้วก็ไม่ร้อนเกินจนเกินไปนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะทุกต้นที่ผมนำมาเลี้ยงไว้ใน ที่โล่งตรงนี้นะฮะจะสังเกตว่าลำต้นเขาจะตั้งตรงนะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตนะครับนี่ครับ ตั้งตรงทุกต้นเลยนะฮะลำต้นเขาจะสวยงามทุกต้นเลยนะครับ ก็จะเป็นจันทน์นาคนะฮะ เป็นจันทน์นาคกลายนะครับจันทน์นาคหรือไม่ก็จันทน์ป่านะครับ จันทน์กลายนะครับซึ่งสังเกตว่าการแผ่ กิ่งก้านนะของเขานะครับ ขออภัยนะเสียงอาจจะ ไม่ค่อยชัดบางครั้งนะฮะนี่ฮะ การแผ่กิ่งสาขาของเขาเนี่ย จะสวยงามมากทีเดียวนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับนี่ครับ จันทน์นาคนะครับต้นนี้ผมปลูกไว้ผมเลี้ยงไว้ในบ้านนะฮะสังเกตว่ามันจะหันหน้ามาทางเดียวเลยนะฮะเนี่ยพออยู่ข้างๆปั๊บเนี่ยสังเกตว่า ลำต้นเขาจะไม่ตรงนะครับ ดังนั้นก็มีวิธีแก้แค่ง่ายๆเลยนะครับท่านก็นำ ไปเลี้ยงนะครับเพาะเลี้ยงใน ที่ที่มี เขาที่รับแสงได้ทั่ว ทั้งต้นนั่นเองนะฮะเขาจะได้ไม่ต้องยืดตัวเองเพื่อที่จะมารับแสงนะครับดังนั้น ต้นไม้ก็ต้องการแสงนะฮะ หรือบางคนอาจจะเรียกว่าหิวแสงนะครับเพราะว่าการสังเคราะห์แสงก็เป็นส่วนหนึ่งของการเจริญเติบโตของเขาเช่นเดียวกันนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะฮะ ว่ากรณีที่เราเลี้ยงเสน่ห์จันทน์นะครับ ในที่ที่มีแสงไม่ทั่วถึงนะฮะคือแสงอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ย ลำต้นของเสน่ห์จันทน์ก็จะเป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็วันนี้ก็ได้นำคุณผู้ชมมา ดู วิธีการเลี้ยงให้เสน่ห์จันทน์นั้น มีลำต้นที่สง่างามสวยงามแบบนี้นะครับ สังเกตทุกต้นเลยนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนำต้นที่ เมื่อเอิญว่าเมื่อเช้ามีฝนตกมานะสังเกตว่าอันนี้อยู่ในที่ร่มนะครับไม่โดนนะฮะส่วนตัวนี้ก็ โดนฝนนิดหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เนี่ย ลำต้นของเขาก็จะสูง ใหญ่สวยงามนะครับ ตรง ลำต้นตรงเดิมที ต้นนี้ก็ เอียงๆเหมือนกันนะฮะแต่พอนำมา รับแสงที่ ในที่โล่งนะครับก็จะ ทำให้เขานั้นตั้งตรงอีกต้นหนึ่งนะฮะที่เห็นได้ชัดเจนคือต้นนี้ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับต้นนี้นะฮะ นี่ครับ เดิมที่ก็เอียงครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาต สดๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับ เดิมทีผมไม่ได้มีภาพเก่าให้ท่านดูนะเดิมทีก็เอียงครับท่านผู้ชมครับ ลำต้นเขาจะเอียงหาแสงหิวแสงนิดนึงแต่ว่าตอนนี้ลำต้นของเขานั้นเริ่มที่จะ ฟื้นขึ้นมาครับตั้งตรงแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมครับดูนิดนึงนะตอนนั้นเขาจะเอียงนะครับแต่ตอนนี้สังเกตว่า ต้นเขาจะตรงนะครับมองมิติไหนองศาไหนก็จะเห็นว่า ต้นเขาเริ่มตรงแล้วนะครับก็จะเป็น วิธีการหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่อง ลำต้นของเสน่ห์จันทน์นะครับของเรา ว่าให้ดูสง่างาม ครับตั้งตรง ก็มีหลายๆต้นนะฮะของผมที่ต้องมีการ ปรับเปลี่ยนพื้นที่ของเขานะครับ ก็เช่นเดียวกันนี้ก็ เดี๋ยวนะครับขออนุญาต ต้นหนึ่งนะฮะ โชว์ให้คุณผู้ชมได้ดูว่า ต้นของเขานั้นจะ ตรงมากๆเดิมทีก็เอียงเหมือนกันนะฮะนี่ฮะ เดิมทีก็จะเอียงนิดๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้โอ้โหแบบ ตั้งตรงมากๆเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับสำหรับ คลิป วันนี้นะฮะคลิปนี้ก็นำเสนอเรื่องของ การปรับหรือทำอย่างไรที่จะทำให้เสน่ห์จันทน์ที่เราเลี้ยงนั้นสวยงามนะครับมีลำต้นที่ สง่างามตั้งตรงนะครับแบบนี้นะครับก็ คงจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ ติดตามทุกคลิปนะครับที่นำเสนอนะครับ มีข้อคิดเห็นประการใดก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ